สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สู่คู่สู่คนนะครับ พบกับผมนะครับ บ่าวย้อ Channel ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีแนวแซ่บๆนะครับ มาฝากมาต้อนพี่น้องอีกคือเก่าครับผม เป็นเมนูแกงอ่อมปลาดุกนะพี่น้องนะ แกงอ่อมปลาดุก ใส่ผักชีลาว ใส่ผักอีตู่ หอมๆนัวๆพี่น้อง แกล้มผักสดๆคือเก่า บ่าวย้อได้ผักหนามมามื้อนี้ ผักหนามบ่าวย้อไปหาเลาะป่ามามื้อเช้านี้ ได้ผักหนามมาพี่น้อง เป็นหน่อๆ แบบนี้ขึ้นคือหน่อไม้นะพี่น้องนะ มันจะกรอบแซ่บพี่น้องเอ้ย เอ้า มาพี่น้อง บ่หลายอย่าง พลังข้าวเหนียวคือเก่า วันนี้มาในบรรยากาศข้างนอกนะพี่น้องนะ บรรยากาศเสียงนกเสียงกา เสียงนกฮ้องฝากพี่ต้อนน้อง อากาศกำลังดีพี่น้องเอ้ยตอนนี้ โอ้ ฮ้อนๆ เอ้า ข้าวเหนียวไว้นี่แหละ มาแซ่บๆนำบ่าวย้อเด้อพี่น้องเด้อ จัดกันเลยนะพี่น้องนะ หางนะ ปลาดุก เป็นเมนูมักนะพี่น้องนะ เมนูบ้านๆ ขอเลยนะพี่น้องตัวนี้ สุดยอดเลย แซ่บ ผักหนามพี่น้องเอ้ย ผักหนามเกาหลี อากาศกำลังดีพี่น้องเอ้ยตอนนี้ ต้นไม้กำลังป่งยอดพี่น้องเอ้ย อีกประมาณ 2 อาทิตย์นี่ก็เขียวเบิดเลยพี่น้อง ข้างหลังบ่าวย้อนี่ แกงแบบนี้เลยนะพี่น้องนะ บ่าวย้อบ่มักเฮ็ดต่อนนะพี่น้องนะ เอาแบบเป็นครึ่งโตไปเลย เอาไว้ให้น้องแมว ผักเกือบหล่น ลูกน้องก็มานั่งท่ากัน โอ้ย เรียงแถวอยู่เลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ แมว มีแฮง มันขึ้นเป็นหน่อไปนี่พี่น้อง หอม มันสิกรอบนะพี่น้องนะ หอม หอมคล้ายๆ ผัก พี่น้องเคยกินผักอันนี้อยู่บ่ ผักหนามสง่า ผักอันนั้นนะ บ่าวย้อว่าคือนะ ครับ เถ้าแก่มาแล้ว ครับ แซ่บๆ นำบ่าวย้อเด้อพี่น้องเด้อ ปลาดุกนะพี่น้องนะ ทางตรงเลยบ่ต้องอ้อม มันคักพี่น้องเอ้ย เสาร์อาทิตย์นี้ก็บ่ได้หยุดเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนาะ ปลาดุกตัวใหญ่ๆ นะพี่น้อง <laughs> เอา มันขนาด เป็นหน่อนะพี่น้องนะ หวาน กลิ่นอะ คล้ายๆ หน่อหวายคือกันนะพี่น้องนะ มีความคล้าย ลวกกินก็แฮ่งแซ่บพี่น้องเอ้ย หวาน เมื่อก่อนบ่าวย้อก็ลวกกินนะ ลวกกิน ลวกกิน บัดทีนี้เกาหลีเพิ่นมาเห็นบ่าวย้อลวกกินนั่นแหละ เพิ่นว่า โอ้ ถ้ามันเป็นหน่อขาวๆ มันงามๆ มันนี่กินดิบได้ เพิ่นว่า เพิ่นก็กินให้เบิ่งเลย น้ำจนแห้งพี่น้องเอ้ย ปลาดุกนี่มันคักก็ดีพี่น้องเอ้ย ตัวเบิ่งว่าตัวมันจนออกเหลืองๆ เฒ่าแก่ คักนะพี่น้องนะ แซ่บ โอ้ น้ำแห้งหมดเลย โอ้ เอา คักนะพี่น้องนะ แซ่บพี่น้องเอ้ย เป็นเมนูบ้านๆ แกงอ่อมปลาดุก เอา อันนี้บ่าวย้อสิให้น้องแมวนี่ พี่น้องสิว่า เอ้ย แมวมีอีหลีบ่บ่าวย้อ อ่ะ เหมียว เอา ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย เอา ขอเสียงหน่อย ไอ้หลอด ขอเสียงหน่อย โอ้โห บ่มีไผมีเสียงเลยจักโต <laughs> เอาส่ำนี้แหละ เอามาฝากพี่ต้อนน้องมื้อนี้เป็นเมนูแกงอ่อมปลาดุกนะพี่น้องนะ เป็นเมนูบ้านๆ เมนูคิดฮอดบ้านนี่แหละ เฮาอยู่ไกลบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเมนูกับข้าวที่แซ่บๆ คือบ้านเฮากินนี่ โอ้ มีแฮงนะพี่น้องนะ สู้งานต่อพี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวย้อขอขอบคุณพี่น้องเด้อ สู่คู่สู่คนที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามารับชม เข้ามาเติมกำลังใจให้บ่าวย้อบ่ขาด บ่าวย้อบ่มีหยังให้พี่ให้น้องนอกจากคำว่าขอบคุณจากใจบ่าวย้อนี่แหละ สุดท้ายนี้ก็จากลาพี่จากลาน้องเพียงแค่นี้เด้อ สวัสดีครับ